สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ หลายๆท่านนะครับถามมาว่า วิบากกรรมแห่งความรัก ที่ทำให้คู่รักทะเลาะกันและเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลานั้นเกิดจากอะไร แล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างไรบ้าง คลิปนี้จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องนี้ครับ ในเรื่องของความรักหรือการใช้ชีวิตคู่นั้นนะครับ หลายๆท่านเองก็อยากจะได้คู่ชีวิตที่ดี หรือที่เรียกว่าคู่บุพเพสันนิวาสมีความรักมีความสุข เจรจาถ้อยคำที่น่ารักแก่กันและกันทุกวัน แต่ในชีวิตจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เหตุที่เป็นแบบนี้เกิดจากอะไร เหตุก็เพราะว่า ทั้งเราและเขาอาจจะยังสร้างกรรมที่เป็นกรรมไม่ดี คือยังใช้ชีวิตอยู่บนทางเสื่อม หรือทั้งคู่ต่างก็ไม่มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ และมีปัญญาที่เสมอกัน ดังนั้นการใช้ชีวิตคู่ จึงเป็นไปในทางที่เรียกว่า ผีอยู่กับผี หรือผีอยู่กับเทวดานั่นเอง แล้วผีอยู่กับผีคืออะไร ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ชายผีอยู่กับหญิงผีก็คือ ทั้งสามีและภรรยา เป็นผู้ที่ชอบฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม หรือพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ โลภประทุษร้าย มีความเห็นผิด และชอบดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท หรือมีความตระหนี่เป็นต้น ซึ่งทั้งคู่นั้นทำกายวาจาใจไม่สะอาด เมื่อทำกายวาจาใจไม่สะอาดแล้ว ก็ย่อมจะเป็นไปตามนั้น ดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม จะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า ถ้าคู่รักต่างคนต่างไม่มีศีล การที่อยู่ด้วยกันณปัจจุบันก็ยากจะมีความสุขได้ เพราะสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใด ก็จะต้องรับผลแห่งกรรมอย่างนั้น ถ้าทำไม่ดีก็ย่อมจะได้รับผลกรรมไม่ดีตามมาด้วย หรือถ้าภรรยาอยู่ในศีลแต่สามีทุศีล คือสามีอาจจะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม หรือพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ โลภประทุษร้าย มีความเห็นผิด หรือชอบดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท มีความตระหนี่ หากเป็นแบบนี้การอยู่ร่วมกัน ก็ยากที่จะมีความสุขได้ครับ หรือแม้แต่ถ้าสามีอยู่ในศีลแต่ภรรยาทุศีลก็จะทำให้การใช้ชีวิตคู่ยากลำบากเช่นเดียวกันครับ และยิ่งถ้าทั้งคู่นั้นพากันเดินไปในทางเสื่อม ก็ยิ่งจะได้รับผลแห่งกรรม ที่เป็นกรรมไม่ดีอยู่ตลอดเวลา ทำให้การใช้ชีวิตคู่นั้น ยิ่งมีความทุกข์มากขึ้น ซึ่งทางเสื่อมที่คู่รักไม่ควรพากันเดินเข้าไปนั้น ก็มีอยู่ด้วยกัน6ทาง ดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ก็คือ ทางเสื่อมที่1 การดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท หากคู่รักคู่ใด พากันเดินเข้าทางเสื่อมนี้ ก็จะเกิดโทษ6ประการ คือ 1. เสื่อมทรัพย์ 2. ทะเลาะวิวาท 3. เกิดโรค 4. เสียชื่อเสียง 5. ไม่รู้จักละอาย และ 6. ทอนกำลังปัญญา นี่คือโทษ 6 ประการ ที่คู่รักบางคู่อาจจะมองไม่เห็น จากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยนั่นเองครับ ทางเสื่อมที่2คือการเที่ยวกลางคืน การเที่ยวกลางคืนนี้หากคู่รักคู่ใด พากันเดินเข้าไป ก็จะเกิดโทษ 6 ประการเช่นเดียวกัน คือ 1. ไม่คุ้มครองไม่รักษาตัว 2. ไม่คุ้มครองไม่รักษาบุตรภรรยา 3. ไม่คุ้มครองไม่รักษาทรัพย์สมบัติ 4. เป็นที่ระแวงของคนอื่น 5. คำพูดไม่เป็นจริงจะเกิดขึ้น และ 6 จะได้รับความทุกข์ครับ นี่คือโทษ 6 ประการ จากการชอบเที่ยวกลางคืน ที่คู่รักบางคู่อาจจะทำอยู่เป็นประจำครับ ทางเสื่อมที่ 3 ก็คือการเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา การเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมานี้นะครับ จะทำให้คู่รักพากันเดินทางไปสู่ทางเสื่อม6ทางคือ 1. มีรำที่ไหนไปที่นั่น 2. มีขับร้องที่ไหนไปที่นั่น 3. มีประโคมที่ไหนไปที่นั่น 4. มีเสภาที่ไหนไปที่นั่น 5. มีเพลงที่ไหนไปที่นั่น 6. เถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่น และเมื่อชอบไปในที่ชุมนุมแห่งความเมาแบบนี้นะครับ การเสื่อมทรัพย์ก็จะเกิดขึ้น นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คู่รักทะเลาะกันครับ ทางเสื่อมที่ 4 ก็คือการเล่นการพนัน การเล่นการพนันนี้ หากคู่รักคู่ใดพากันเดินเข้าไปแล้ว ก็จะเกิดโทษ 6 ประการเช่นกัน คือ 1. ผู้ชนะย่อมก่อเวร 2. ผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไป 3. จะเสื่อมทรัพย์ในปัจจุบัน 4. คำพูดไม่น่าเชื่อถือ 5. ถูกคนอื่นหมิ่นประมาท 6. ไม่มีใครอยากแต่งงานด้วย นี่คือโทษ 6 ประการจากการเล่นการพนันครับ ทางเสื่อมที่ 5 ก็คือการคบคนชั่วเป็นมิตร การคบคนชั่วเป็นมิตรนี้นะครับ จะทำให้คู่รักหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เดินทางไปสู่ทางเสื่อม 6 ทาง คือ 1. นำให้เป็นนักเลงการพนัน 2. นำให้เป็นนักเลงเจ้าชู้ 3. นำให้เป็นนักเลงเหล้า 4. นำให้เป็นคนหลอกลวงผู้อื่น 5. นำให้เป็นคนชอบโกงผู้อื่น 6. นำให้เป็นคนหัวไม้ครับ นี่คือโทษ 6 ประการ จากการคบคนชั่วเป็นมิตร ที่คู่รักควรจะหลีกเลี่ยงครับ ทางเสื่อมที่ 6 ก็คือความเกียจคร้านนั่นเอง อาการของคู่รักที่มีความเกียจคร้าน ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 6 ประการ คือ 1. ชอบอ้างว่าหนาวนัก แล้วไม่ทำการงาน 2. ชอบอ้างว่าร้อนนัก แล้วไม่ทำการงาน 3. ชอบอ้างว่าเย็นแล้ว แล้วไม่ทำการงาน 4. ชอบอ้างว่ายังเช้าอยู่ แล้วไม่ทำการงาน 5. ชอบอ้างว่าหิวนัก แล้วไม่ทำการงาน 6. ชอบอ้างว่ากระหายนัก แล้วไม่ทำการงาน ดังนั้นเมื่อคู่รักมากไปด้วยการอ้างเลศมีความเกียจคร้านอยู่อย่างนี้ เงินทองที่ยังไม่เกิดก็จะไม่เกิดขึ้น หรือเงินทองที่มีอยู่แล้วก็จะหมดไป นี่คือทางเสื่อมที่คู่รักหลายๆคู่อาจจะมองไม่เห็น แล้วก็เดินหลงทางเข้าไป สุดท้ายทั้งคู่ก็จะได้รับวิบากกรรมที่ไม่ดี จนทำให้เกิดความทุกข์ อยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกันทุกวันไม่มีความสุข ดังนั้นหากคู่รักคู่ใดที่อยากจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมแห่งความรักนี้ ก็ต้องทำคืนตามธรรม คือกลับตัวกลับใจ แล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม สำรวมระวังต่อไป ด้วยการมีศรัทธา มีศีล มีจาคะ และมีปัญญาที่เสมอกัน และมีความสำรวมเป็นอยู่โดยธรรม เจรจาถ้อยคำที่น่ารักแก่กันและกัน รักใคร่กันไม่มีใจร้ายต่อกัน ถ้าทั้งคู่ทำได้แบบนี้นะครับ ก็ย่อมจะมีแต่ความสุขความเจริญ และถ้าทั้งคู่ใช้หลักในการดำรงชีวิต เพื่อให้ครอบครัวมีความสุข ด้วยธรรม4ประการ คือ 1. ความขยันในอาชีพ 2. การรักษาทรัพย์ 3. ความมีมิตรดี และ 4. การดำรงชีวิตสม่ำเสมอ โดยใช้หลักว่ารายได้ของเราจะต้องมากกว่ารายจ่าย และอย่าให้รายจ่ายมากกว่ารายรับ ถ้าคู่รักคู่ใดทำได้แบบนี้นะครับ วิบากกรรมแห่งความรักที่ไม่ดี หรือความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างใช้ชีวิตคู่ก็จะหมดไปเองครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่สมัครสมาชิกแบบรายเดือน สาธุครับ